แล้วดูบนหัวของอีกฝ่าย เกนติจะใช้ไม่ได้เห็นไหมการ์ดดำแล้วก็ตีไปเซดิต นี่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  มันจะเป็น skill ที่ไม่ติด critical แน่นอนนะครับ skill นี้นะ The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม7บาท Free Fire PUBG Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น 7 บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับจานหมีพี่หมีคนเดิมกับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เลย ผมก็จะพาทุกๆคนนะครับ ไปเตรียมพร้อมสำหรับตัวของเซลดิตตัวใหม่ตัว phase ตัวใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับ กับเซลดิตเขียว ในวันนี้วันที่ผมลงคลิปเนี่ย ทางเซิร์ฟเอเชียก็มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ เป็น patch ของ Festival เซลดิตซึ่งในคลิปนี้นะฮะผมจะไปบอกเลยว่าเซลดิตเนี่ยควรจัดทีมแบบไหนนะครับ แล้วก็น่าเปิดไหมนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปจัดทีมให้ดูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปบอกกันนะครับว่าน่าเปิดหรือเปล่า
Okay.
ก็เป็นความรู้บ้างละกันนะครับ คลิปนี้คือนานๆทีจะมีความรู้บ้างจานหมีช่วงนี้ขี้โม้บ่อยเกิน น้องๆก็บ่นแล้วว่าโอ้โหจานเดี๋ยวนี้จานขี้โม้นะ ความรู้ไม่ค่อยมีนะครับ นี่เลยคลิปนี้ขอเป็นความรู้บ้างละกัน แล้วก็จะมีน้องๆบางคนนะครับ ถามกันเข้ามานะว่าเล่นเซิร์ฟเกาหลีอยู่หรือเปล่านะครับ ต้องบอกตรงนี้เลยว่าอาจจะไม่ค่อยได้เข้าแล้ว เนื่องจากว่าผมเป็นสาย PP ใช่ไหมก็อย่างที่รู้กันว่าผมเป็นสาย PP แล้วก็ PVP เนี่ยมันเจอกับ bot นะครับเยอะมาก เกาหลีนี่คือเจอกับ bot เยอะมาก คือไป rank สูงๆแล้ว rank Champion อย่างเงี้ยก็เจอกับ bot เคยขึ้นไปถึง rank Challenger ก็เจอกับ bot ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าแล้วนะช่วงนี้ แต่ก็ยังเข้าไปฟาร์มอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ทำคลิปเซิร์ฟเกาหลีอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เติมเปิดนะเพราะว่าจะไปลงทุนกับเซิร์ฟเอเชียแล้วก็ไปลงทุนกับเกมอื่นบ้าง โอเคนะฮะไปเราก็ไปดูเซลดิตกันดีกว่านะครับ ก็เป็นตัว phase เดียวกับตัวของเมลิโอดัส Assault Mode เลยนะครับตัวนี้นะ นี่ skin มีอยู่หลาย skin เลยเต็ม รู้สึกว่าในช่วงแรกเนี่ยเขาจะออกมาแค่ไม่กี่ skin นะครับ หลังๆมันจะออกมาเพิ่มเติมนะ ตัวของเซลดิตนะครับ หลักๆเลยเป็นตัวละครสายไม่ใช่ damage นะ เป็นตัวสาย support นะครับ ที่ support ให้กับทีมของเมลิโอดัส Assault Mode skill เนี้ยนะครับเป็น damage ก็จริง แล้วก็ถามว่าแรงไหม มันก็แรงในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้แรงมาก มันดีตรงที่ว่ามันจะเอาค่าจาก critical damage 50%นะครับ มารวมกับความเสียหายนี้ด้วย บางคนอาจจะไม่ค่อยอยากเสี่ยงลุ้นคีไง เป็น skill ที่ตีไปไม่ติด critical แน่นอนนะครับ 100%แต่ว่ามันจะทดแทนด้วย damage จาก crit damage ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็นั่นแหละนะครับ เห็นอย่างเงี้ยก็แรง แต่พอไปเล่นจริงๆเนี่ย มันไม่ได้แรงอย่างที่คิด ไม่ได้แรงเวอร์อ่ะ มันก็มี damage อยู่พอประมาณนะฮะ แต่ว่า signature ของตัวเซลดิตเลยก็คือ skill นี้นะครับ เป็น skill ประเภท debuff ล้วนเลยนะครับ ไม่มี damage นะ ที่ขั้นแรกเลยเนี่ยคือการบั่นทอนศัตรูนะครับ1ลูก เป็นการบั่นทอนเกจ ulti ของอีกฝ่ายทุกตัวนะครับ1ลูก1 turn นะ แต่ว่ามันจะดีที่ขั้น 2 ขึ้นไปนะครับ คล้ายๆกับ skill ของเกาเทอร์เขียว แล้วก็จะใบ้ skill ulti ของอีกฝ่ายด้วย1 turn นะฮะ ถ้าสมมุติว่าอีกฝ่ายติดเอฟเฟกต์อันเนี้ยมันจะโดนใบ้ ulti แน่นอนนะครับ ยังไงอีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้ ulti ได้แน่นอนนะครับ1 turn นะฮะ สูงสุดที่2 turn นะครับที่ขั้น 3 ยาวๆอ่ะ ulti ไม่ได้ใช้แถมโดนลดเกณฑ์ ulti ฟรีๆเลย 2 ลูกยาวๆนะครับ2 turn นะ นี่เป็น signature ของตัวเซลดิตนะครับนะ ส่วน skill ulti เนี่ยก็เป็น skill ที่ถามว่าแรงไหมก็ไม่ค่อยแรงนะตีเดี่ยว แล้วก็จะลด stat ที่เกี่ยวข้องกับเลือดของอีกฝ่ายทุกตัวนะครับ 5%เป็นการตีเดี่ยวไปก่อน แล้วก็จะ debuff แบบหมู่นะครับ 5%นะ2 turn นะครับ ส่วน passive ปกติเนี่ยคือการเพิ่ม stat ทุกอย่างเลย เป็น base stat พื้นฐานนะครับ ให้กับทุกตัวในทีม 2%สำหรับทุก debuff ที่ใช้กับศัตรู หรือก็คือว่าให้ฝ่ายมี debuff บนหัวนะครับ จะเพิ่ม 2%จำกัดได้สูงสุดอยู่ที่ 10 ครั้ง เป็น effect skill ที่เล่นกับทีมของ 10 บัญญัตินะครับเอฟเฟกนี้ ทีมอื่นก็เล่นได้นะ ทีมสาย debuff ทั้งหลายนะครับเล่นได้เหมือนกัน แล้วก็มาถึงนี่เลย อันนี้เป็นบัญญัติใหม่นะ ก็เป็น passive ที่สมมุติว่าเราตีติด critical นะครับ จะลด critical กับความเสียหาย cri หรือว่า cri damage ลง 10%เป็น effect stack ถาวรด้วย คือไม่สามารถลบได้เลยนะครับเอฟเฟกนี้นะ stack ได้สูงสุดอยู่ที่ 3 ครั้ง ทั้งฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามด้วย โดยรวมของตัวเซลดิตเนี่ยเป็นตัวละครสาย support ให้กับทีมของ Assault Mode ล้วนๆนะครับ ถ้าเล่นกับทีมอื่นเนี่ย มันก็ดีไหม มันเล่นไม่ค่อยได้นะครับ เออ เอาจริงๆเล่นไม่ค่อยได้คนไหนที่ปั้นเซลดิตขึ้นมาเนี่ย ต้องเล่นคู่กับทีมของ Assault Mode เท่านั้นนะครับ ถึงจะดีที่สุดนะ เพราะว่าตัวของ Assault Mode เนี่ยจะมี passive ที่ค่อนข้างจะลิงก์กันนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นโจมตีหรือว่าเป็นเลือด แต่แนะนำว่าให้ใส่เป็นเลือดดีกว่านะฮะ เราก็ไปดูทีมกันดีกว่าว่าเซลดิตควรจัดทีมเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ นะครับ ทีมนี้ โดยที่คลิปนี้ผมจะแนะนำเป็น 2 ทีมแล้วกันนะครับ เป็นทีมนี้ แล้วก็ทีมนี้นะครับ ทีมเนี้ย ทีมแรกเนี่ย จะเป็นทีม basic ของ Assault Mode เลยก็คือมีเซลดิตเป็นตัวช่วยนะครับ ใช้ skill 2 ช่วยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยไม่สามารถเพิ่มเกณฑ์ ulti ได้เลยนะครับ แล้วก็มีดัตเป็น damage ตัวโดรฟ้าเป็นตัว taunt นะครับ เป็นตัว play safe ตัวที่ 4 เป็นตัวของเอสเทลซ่านะครับ เป็นตัวสำรองของโดรฟ้า ซึ่งทีมนี้คือไม่มีอะไรมากเลย เล่นแบบทีมสไตล์ Assault Mode เลย คือตีๆไปให้อีกฝ่ายตีมา ถ้าอีกฝ่ายไม่ตีมาเราก็ตีไปนะครับ แต่ว่าถ้าเจอทีม Assault Mode ด้วยกันก็จ้องหน้ากันไป นี่คือข้อเสียเลยของตัวเซลดิตแล้วก็ดัต Assault Mode คือ passive จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าจ้องตานะ ต่างฝ่ายไม่โจมตีอ่ะ debuff ก็จะไม่เกิด คือมันนั่นแหละนะครับ อย่างที่บอกไปว่าดัตเนี่ยเป็นทีมจ้องตา คือถ้าคนไหนที่เปิดก่อนเท่ากับแพ้นะครับดัตนะ อย่างเจอ bot เนี่ยดัตจะได้เปรียบมาก เพราะว่า bot โจมตีทุกตาไง ถ้าเจอคนด้วยกันอันนี้จะอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือต้องเล่นแบบชั้นเชิงนิดนึงอ่ะ แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายจะเพิ่มเกณฑ์ ulti เราต้องใช้ skill 2ของเซลดิสนะครับอย่ารอช้าคือใช้ไปก่อนเลยนะครับทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถเพิ่มเกณฑ์ ulti ได้ทางที่ดีก็ขั้น2ขึ้นไปนะจะดีมาก ส่วนบัญญัติของเซลดิสเนี่ยเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับข้อดีของบัญญัติเนี้ยมันทำให้อีกฝ่ายตีเบาลงซึ่งแน่นอนนะครับทีมเราก็ตีเบาลงด้วยเพราะว่าดัต Assault Mode เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีติดคีง่าย บอกเลยว่าโดน passive ยับยับจากที่ลองเล่นมาแล้วดัตนี่โดน passive ยับยับนะครับ3 stack อย่างง่ายนะฮะก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แล้วก็อีกทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมของนี่เลยทีมของเมลาคิวล่าเป็นทีมสาย damage ที่ไม่ต้องรออีกฝ่ายตีมาคือจะ debuff เผาไหม้ของเมลาคิวล่าเนี่ยจากบัญญัติไปเลยนะฮะไม่ต้องรอตีมานะ อ้อแล้วก็บัญญัติเนี่ยมี trick อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเรามีตัวของโดรฟ้าหรือว่ามีตัวของเมลาคิวล่าเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้บัญญัติของตัวอื่นที่ไม่ใช่เซริตนะครับอย่างเงี้ย เลื่อนมาให้โดรฟ้าหรือว่าเมลาคิวล่าอยู่ข้างหน้าอย่าไปใช้นะครับบัญญัติของเซริตนี่อย่าไปใช้นะเตือนไว้ก่อน นะครับเพราะว่ามันกากมาก ซึ่งทีมเนี้ยจะมีข้อดีตรงที่นั่นแหละนะครับเพิ่ม debuff ให้อีกฝ่ายได้จากบัญญัติของเมลาคิวล่า แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าอีกฝ่ายไม่โจมตีมาจะรวมการ์ดอย่างเดียวก็เจอเซลดิตแถมถ้าไม่ตีมาก็ยังโดนเผาไหม้ของเมลาคิวล่าเข้าไปอีกมันก็จะทำให้ passive ของเซลดิตทำงานได้ดีขึ้น แต่ว่าก็จะมีข้อเสียเลยคือทีมนี้ไม่ถึกไม่มีโดรฟ้าเป็นตัว taunt นะครับไม่ถึก เราเลยต้องใช้โดรฟ้าเป็นตัว support ช่อง 4 คือ step การเล่นของไอทีมนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะทีมเซลดิตเนี่ยเป็นทีมที่สร้างมาเพื่อ Assault Mode โดยเฉพาะนะครับคนไหนที่เป็น main Assault Mode อยู่แล้วเนี่ยก็ปั้นเซลดิตมาใช้ได้ แต่ว่าคนไหนที่ไม่ใช่ main Assault Mode เลยนะครับคือแบบไม่อยากเล่นเลยแนะนำว่าอย่าเปิดนะครับตู้นี้อย่าเปิดไม่ว่าจะเป็นตัวของแชนเลอร์ก็ตามหรือว่าเป็นตัวของเซลดิตเขียวก็ตาม ทั้ง2ตัวเนี้ยส่วนใหญ่นะครับจะเล่นกับทีม Assault Mode ทั้งนั้นแต่ตัวของแชนเลอร์เนี่ยอาจจะไปเล่นกับทีมอื่นได้อย่างเช่นทีมเผ่านางฟ้าที่มีทรามิเอลเป็นตัวแท้งแล้วก็เอทรอซ่า นะครับ3ตัวนี้ยืนคู่กันในสนามเนี่ยบอกเลยว่าโกงมากจากที่เคยเจอมานะแต่ว่าเซลดิตเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่วะนะครับจากที่เจอนะไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่ากฎก็ยังเหมือนเดิมนะกฎใน PVP รอบนี้คือจะไม่นับดาวม่วงนะครับก็เหมือนเดิมไป พลังต่อสู้อยู่ที่ 120,000 ก็ได้อยู่ แต่ก็แนะนำว่าใน patch 90 ก็ควรให้เป็น 90 ทั้งทีมจะดีมาก มา
俺に逆らう者は殺す。
เจอกับทีมป่าฟ้าเดอะวันเป็นทีม meta แล้วโดนเปิดก่อนด้วย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยดูซิว่าอีกฝ่ายจะตีมาหรือเปล่านะครับถ้าไม่ตีมาเนี่ยอันนี้รู้เรื่อง มา เขาจะตีตัวของเมลาคิวล่าเลยหรือเปล่านะครับแต่เรามาดูกันเขาเปิดโล่นะ อันนี้น่าจะเป็น bot นะครับเจอ bot อีกแล้วมั้งเนี่ย คือเจอ bot บ่อยเกินเซิร์ฟเกาหลีนี่คือเจอบ่อยมากนะครับสงสัยคนเขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วมั้ง แล้วก็นี่เลยเห็นปะ ว่า debuff บนหัวของอีกฝ่ายเนี่ยจะลดทั้งป้องกันโดนเผาไหม้คือโดนลด2ต่อเลยแล้วก็นี่เลยรวมการ์ดมานะครับดูดเลือดนะแล้วก็ใช้ Assault Mode เนี่ย ปั่น sprint ไปเลยละกันนะครับเพราะว่าเรามีการ์ดนี้อยู่เราไม่กลัว ถ้าเกิดว่าเกาเทอร์มี ulti เราก็ใช้การ์ดนี้ไปได้เกาเทอร์จะไม่มีโอกาสได้ใช้ ulti เลยนะครับจนกว่าจะโดนลดเกณฑ์ ulti 2ลูก นะ มา เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูด้วยว่ามันจะแรงหรือเปล่าไง นะครับเซดิตนะเล่นขั้นในกับป่าด้วยแล้วก็ใช้ป่าตีเมลัคิวล่าโอ้ไม่ตายโอเค ได้อยู่ไม่ตายก็ได้อยู่แล้วก็ไม่เหลือ อ่ะ ทีนี้เมลัคิวล่าตายไปแล้วโดรฟ้าก็จะลงมา มหาเทพโดรฟ้าโอเคเราก็จะทำการ debuff อีกฝ่ายไปเลยนะครับนี่ debuff ไปก่อนนะฮะแล้วก็ใช้ Assault Mode นะครับปั่น sprint ไปเลยนะครับแล้วก็ขอตีไป ขอ debuff ไปก่อนนะครับนี่แล้วดูบนหัวของอีกฝ่าย เกน ulti จะใช้ไม่ได้เห็นไหมการ์ดดำ นะครับการ์ดดำเลยบนมือ แล้วก็ตีไปเซดิต นี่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 มันจะเป็น skill ที่ไม่ติด critical แน่นอนนะครับ skill นี้นะ อ๋อแล้วก็เจอป่าฟ้า The One อันนี้เป็นข้อควรระวังด้วยเจอป่าฟ้า The One มันจะไม่ติด debuff นะครับเซลดิตนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะเจอป่าฟ้า The One เนี่ยแล้วแน่นอนเลยป่าฟ้า The One นี่คือเป็น meta ทุก meta นะเจอบ่อยจัด ขอถอนไปก่อนนะครับแล้วก็ตีเกาเทอร์นะ มาฮะ
もうじき自分の罪に気づく。
แล้วก็เดี๋ยวขอสับก่อนนะครับปั้มโอเคแล้วก็สับไป
お前のせい。
ก็น่าจะตายนะ นี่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 เรียบร้อยนะครับตัวแตกไปโอเค การ์ดก็ถือว่าขึ้นใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราจะใช้ปั่น sprint ไปเลยตาหน้านะครับมาเลื่อนขั้นในกับป่ายับยับแล้วก็ใช้ป่าตีโดรฟ้ามาเลยโอ้โหตายไปเลย ยังไงครับเหลือ2พี่น้องตระกูลไลท์จะไหวหรือเปล่า stun Assault Mode ได้นะครับได้ stun Assault Mode ก็ได้ผมก็ใช้เซดิตละกันนะครับอย่างนั้นมาครับ การ์ดขึ้นค่อนข้างแย่แต่ว่าไม่เป็นไร debuff ไปก่อนนะครับ play safe แล้วก็ใช้เซดิตเนี่ยตีตัวของนี่ไปเลยนะครับอลิซาเบธนางฟ้า น่าจะตายนะ อ่ะ debuff ไปแล้วก็ขอตีนี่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  ความแรงก็เนี่ยนะครับ30,000ขั้นแรก30,000ตีชนะทางด้วย stun ขั้น2เลยเหรอเอาเรื่องจังเลยอ่ะคนเนี้ยโคตรเดือดตีเซลดิตมาแล้วนะครับโอ้โหเป็นไง เจอป่าฟ้า The One ตบอยู่ดี นี่คือไม่ใช่ว่าเลเวล80กับ90มันต่างกันขนาดนั้นนะแต่ว่า มันไม่ชนะนะครับอ่ะ เดี๋ยวดู คือป่าฟ้า The One เนี่ยเป็นตัวที่ตบแบบตบ meta ใหม่ๆได้ง่ายๆเลย มาผมคิดว่าไม่น่าตายมั้งโย่มา
冷めることはでき
โอ้โหไม่น่ารอดแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อย ตัวแตกๆไป อีกรอบแล้วกันนะฮะไปลองดูอีกรอบแล้วกันมา ใช้ทีมเดิมบ้างแล้วกันนะครับเป็นทีมของโดรฟ้านะครับนี่ มาเราไปลอง test ดูว่าเป็นยังไงทีมนี้ จะมาเจอป่าฟ้าเดวันแก้มือได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกัน ขอเจอคนหน่อยอยากลองทีมนะโอ้โหนี่ไงเป็นทีมของ Assault Mode แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับเป็นทีมอะไรเนี่ยเราก็นี่เลยละกันเปิด taunt มาก่อนตาแรกนะคือขอตั้งเกมก่อนนะครับไปนะฮะแล้วก็ debuff ไป ขอ1ลูกแล้วกัน Heavy Metal มาก่อนนะครับ Play Safe แล้วก็ไป1ลูก
俺から逃れる術はない。
ทีมของโดรฟ้า Assault Mode แล้วก็เซลดิตเขียวเนี่ยมันจะดีกว่าทีมที่แล้วตรงที่ว่าทีมนี้ Play Safe กว่านะครับมีโดรฟ้าเป็นตัว taunt ไงนะ เขาก็เลื่อนขั้นให้กับเกาเทอร์เลยนะครับเพื่อเล่นกันติรัวๆโอ้โหเลื่อนขั้นอย่างนี้เลยนะ เอาอย่างนี้เลยนะแล้วก็โย่ขั้น3ไปเลยโอ้โหเอาเรื่องจัดมาครับขั้น3ก็ได้ฮะ อ่ะรวมการ์ดไปก่อนนะครับ แล้วก็ตีอลิซาเบธนะฮะแล้วก็ตีไป เพราะว่าอลิซาเบธเนี่ยมันถึกไงเปลี่ยน debuff เป็นเอฟเฟกต์ทนทานนะครับเลยถึก
まだ隠している。噛みちぎり。
มา
噛みちぎり。
ตีมา Assault Mode ตีมายับยับ
噛みちぎり。
โอเค
黙れ。
แล้วก็ตีโดรฟะมาเลยนะครับแต่ว่าตีไม่เข้า เขาจะทำการเปิด buff แล้วนะถ้าสมมติว่าตาเนี้ยผมจัดการตัวของอลิซาเบธหมูฮอกไม่ได้เนี่ยเขาจะทำการเปิด buff แล้วนะครับเราต้องจัดการไปก่อนนะฮะ โดยการตีไปเลยนะครับอย่างนี้ แล้วก็ debuff ไป เอา play safe นะ ปรับเรียบร้อยนะครับทีนี้อีกฝ่ายก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ปั่น spin ไปก่อนแล้วก็ debuff ไป play safe ulti ไม่ต้องใช้ เรียบร้อยนะครับ ตัวของเซลดิกเขียวตัวใหม่เนี่ยเป็นตัวที่ play safe ให้กับทีม Assault Mode ระดับหนึ่งคนไหนที่กลัวโดนลัด ulti จากอีกฝ่ายก็ใช้เซลดิตเป็นตัว play safe ได้ แต่มันจะเก่งขึ้นกว่าเดิมไหมเนี่ยแต่ผมคิดว่าไม่น่าเก่งขึ้นกว่าเดิมอะเอาจริงๆเพราะว่า Assault Mode เนี่ยเป็นตัวละครที่ตีแรงอยู่แล้วถ้าโดนโจมตีย้ำว่าถ้าโดนโจมตี ถ้าเจอคนด้วยกันเองเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะรวมการ์ดเขาจะไม่ตี passive ของเซลดิตก็เลยอาจจะไม่ได้ใช้ถ้าเจอคนนะแต่ว่าถ้าเจอ bot เนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งที่เก่งมากเจอกับ bot นี่เก่งมากถามว่าน่าเปิดไหมอันนี้ผมคิดว่าสายฟรีหรือว่าสายที่เป็นไม่ได้เล่นทีมของ Assault Mode โดยเฉพาะหรือว่าไม่ได้ปั้นขึ้นมาเนี่ยเป็นตู้ที่ข้ามก็ได้แต่คนไหนที่อวย Assault Mode ก็เปิดไปนะครับไม่ได้ห้ามอะไร นะจานหมีก็บอกเลยให้เปิดไป แต่อาจจะไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดคนที่จินตนาการไว้ว่าเฮ้ย Assault Mode เนี่ยถ้าเกิดมีเซดิตมาช่วย จะเป็นทีมที่ OP มากๆ จะเป็นทีมที่เก่งมากๆ อันนี้ไม่ใช่นะครับ บอกเลยขอย้ำเลยว่าไม่ใช่นะครับ จากที่ลองเล่นมาแล้วนะ เพราะว่า patch ก่อนเนี่ยคือ patch 80 90 เนี่ยแต่ก่อนเลยนะครับ เจอทีม 80 ก็เยอะ ผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้เบิ่มๆอย่างที่คิดนะครับ คลิปแนวนี้ก็นี่แหละนะครับ เป็นความรู้แล้วกัน คนไหนที่อยากจะเปิด คนไหนที่อยากรู้ว่าตัวนี้เก่งไหมเซลดิกเขียวเนี่ยเก่งไหมนะครับ ก็นี่เลยคลิปนี้ ก็บอกทั้งรายละเอียดต่างๆของตัวเซลดิตบอกทั้งทีมแล้วก็ไปลองทีมให้ดู ว่าถ้าเจอป่าฟ้าเดอะวันเจอทีมยังไง เจอทีมอื่นยังไง เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เลยนะครับ มีคำตอบแล้วนะ ส่วนผมก็จะเปิดนะครับไม่พลาด คือจะเปิดเอาแชนเลอร์ หวังว่าแชนเลอร์จะมาเซลดิตเนี่ยคือไม่ต้องมาก็ได้ในตู้ แต่ขอให้เป็นแชนเลอร์ต้องมา สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเปิดกาชา ทุกคนก็รอติดตามกันได้ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปต่อไปจานหมีจะเกลือหรือเปล่า ฝากติดตามไว้ด้วยนะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปเปิดกาชา ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับผม